Honda มาอีกแล้ว Honda คันนี้คือ เอส ยู วี สุดหล่อนั่นเองนะครับ กับ Honda Cr-v สีขาวมุก Cr-v สีขาวมุกตัวนี้เป็นรุ่น ห้า ที่นั่งนะครับ เป็น สองจุดสี่ รุ่น S เป็น สองจุดสี่ รุ่น S นะครับ ทู ดับเบิลยู ดี เป็นตัวเริ่มต้นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะครับ ใบปัดน้ำฝนเสาวิทยุแบบคีปชาร์กนะครับ แล้วก็ ตัวรถเนี่ยภายในเป็นสีดำนะครับ ต้องบอกว่ารถสวยเดิมเลยนะรถปี สิบเก้า ราคา ห้าเก้าเก้า นะครับ น่าจะถูกสุดในตลาดแล้วตอนนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ไปชม detail รายละเอียดพร้อมกัน รถไม่ค่อยเรียบร้อยนะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ อยู่ผมเนทอโต้นะครับ วันนี้เอารถครอบครัว เอส ยู วี เข้ามาใหม่นะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ กับ Honda H อ่า Honda Cr-v โหวันนี้ผิดจังเลยนะ Honda Cr-v สองจุดสี่ รุ่น S นะครับ ทู ดับเบิลยู ดี เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อ นะครับ รุ่นนี้จะเป็น ห้า ที่นั่งนะ จะเป็น ห้า ที่นั่งนะ นะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วก็ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี นะครับ กระจังด้านหน้าตัวนี้เป็นโครเมียม นะครับ กระจังด้านหน้าตัวนี้เป็นโครเมียม นะครับเป็นโครเมียม ไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าใหม่ๆเลยนะรถปี สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ ขับ สอง ห้า ที่นั่งนะครับ ประหยัดคันนี้เพราะว่า มันเป็นขับ สอง มันไม่หนักเกียร์นะ นะครับ นะมันได้ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะสำหรับโฉมนี้นะครับ แล้วก็ดูสภาพตัวรถดีครับ ชุดกันชนแนบอย่างนี้เลย แนบแบบนี้เลยนะล้อแม็กเป็น two-tone นะครับ ยางเป็นกู๊ดเยียร์ เอส ยู วี ตรงรุ่นนะครับ รถไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยนะ พวกอะไรอย่างไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ผมรีบมารีวิวให้ชมก่อน นะ เพราะว่าถ้าเขาปรับสภาพก็น่าจะอีกหลายวันนะสองวันนะขั้นต่ำ นะครับ เพราะว่าต้อง ถอดเบาะหรือพรมอะไรต่างๆ ไปฟอกหมดเลยนะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้ก็จะมีโป่งแบบแปะนะ มันจะรับจากกันชนหน้าคิ้วล้อนะครับ แต่ด้วยความแบบให้มีมิติก็คือเอาเส้นโครเมียมมาแปะทับไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ มันทำให้รถดูแบบสวย นะ ยิ่งถ้าไปใส่บันไดด้านข้างนะ ยิ่งสวยเลยนะสำหรับ Honda Cr-v Gen นี้นะ Gen Gen ห้าหรือเปล่าเออ Gen ห้า นะครับ ด้านท้ายเนี่ยฝังเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุด เอ้ย สี่ จุด เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ถอยเนี่ยมีมาให้ สี่ จุดนะครับ เจ้าของเดิมเขาทำมานะครับ ราคานี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนแปด ไมล์แสนแปดนะครับ แต่สีสวยกันชนชิด สีสวยกันชนชิด ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ คาดหลังเป็นโครเมียม นะครับ คาดหลังเป็นโครเมียม นะครับ โลโก้ Cr-v อยู่ครบนะครับ โลโก้ iVTEC อยู่ครบ นะครับ ติดฟิล์มรอบคันประมาณ หกสิบแปดสิบ นะครับ ยางก็ได้ยางใหม่นะ ยางก็ได้ยางใหม่นะ นะครับนะเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายดูแล้วกัน มีกล้องถอย มีเซ็นเซอร์ มีอะไรให้เรียบร้อย นะครับ มีกล้องถอย มีเซ็นเซอร์อะไรให้เรียบร้อย นะครับ นะดูภายในนะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างเห็นปะพอมันเป็นห้าที่นั่งมันจะกว้าง กว้างมากๆเลยนะครับ มันจะได้เปรียบเรื่องตัว ที่เก็บของนี่แหละ มันสามารถเอาใส่จักรยานใส่แบบโอ้โหกระเป๋าเดินทางได้แบบเป็นสิบเลยนะ ถ้าพับเบาะลงไปอีกนะ นะครับ แล้วก็ดูตัวโครงสร้างนะครับ หลังคา นะครับ แล้วก็ตัวตั้งฝาท้ายเห็นปะน็อตไม่มีแกะ น็อตไม่มีแกะ นะครับเนี่ยรถสวยๆเนียนๆแบบเนี้ย รถสวยๆเนียนๆแบบเนี้ย นะครับ นะภายในนะครับเป็นเบาะสีดำ นะครับเป็นเบาะหนังสีดำ นะครับ ผมชอบลวดลายของตัวเบาะเขามาก นะลวดลายของตัวเบาะเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราทำสปาทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ รถก็ต้องบอกว่าใหม่เอี่ยมกริบ นะครับเนี่ยสีไม่ได้ทำเห็นปะ สีนอกสีในเหมือนกันหมดเลยนะ สปอตเม็ดอาร์ครบชัดเจน นะครับ ดูสิ สวยปิ๊งเลย นะครับ ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ห้าเก้าเก้า เท่านั้นนะพี่นะ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ รถน่าจะใช้แค่แบบว่า ขับคนเดียวอ่ะ ดูจากสภาพแล้ว ประตูหลังยังหนึบอยู่เลย ประตูหลังยังหนึบอยู่เลย นะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ กระจกนะ เป็นอัตโนมัติทุกบานนะครับ ทุกบานเนี่ยในรอบคันเนี่ยเป็นอัตโนมัติหมดเลย นะครับ นะ แล้วก็ตัวคาดประตูเป็นสีเทา นะครับ กระจกนี้เป็นอัตโนมัติหมดเลยทุกบานนะครับ พร้อม central lock นะครับ ปุ่ม push start นะครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ traction control นะครับ ปรับความสว่างหน้าเรือนไมล์นะพวงมาลัยเป็น multi function นะครับ มีตัว cruise control มาให้นะครับ แต่ระบบไฟหน้าอะไรต่างๆเนี่ยเป็น manual นะครับ ตัวนี้ไม่มี Honda Lane Watch เพราะว่าคันนี้คือตัวเริ่มต้น นะครับ หน้าจอตัวนั้นเป็น touch screen นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นกว่ากิโลนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นกว่ากิโล นะครับ มันเป็นรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์นะครับ น่าใช้งานแหละนะครับ เพราะว่าด้วยตัวราคาแล้วก็ปีรถผมมองว่าคุ้มนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถได้ปี สิบเก้า เลขไมล์อาจจะขยับสูงนิดนึงแสนแปดแต่ว่าเราก็กดราคาลงมาให้ต่ำมากๆในที่สุดในตลาดแล้วสำหรับ Honda Cr-v คันนี้ครับ